ผลของการเจริญอรูปสัญญาแล้วเห็นความไม่เที่ยง ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ ในอากาสานัญจายตนะนั้นมีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศรเป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของไม่เชื่อฟังเป็นของต้องทำลายไปเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีอากาสานัญจายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะอนาคามีผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำห้าประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขาประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้างกับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล้วแลอยู่ ในวิญญาณัญจายตนะนั้นมีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศร เป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของไม่เชื่อฟังเป็นของต้องทำลายไปเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณมีวิญญาณัญจายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะอนาคามีผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำห้าประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขาประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้างกับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกลยิงเร็วทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ ภิกขุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกขุเพราะก้าวล่วงรูปสัญญาเสียได้โดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะการไม่ใส่ใจซึ่งนานัตตสัญญา จึงเข้าถึงอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีดังนี้แล้วแลอยู่ ในอากินจัญญายตนะนั้นมีธรรมคือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เธอนั้นตามเห็นซึ่งธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นดังโรคเป็นดังหัวฝีเป็นดังลูกศร เป็นของทนได้ยากเป็นของเบียดเบียนเป็นของไม่เชื่อฟังเป็นของต้องทำลายไปเป็นของว่างเปล่าเป็นของไม่ใช่ตน เธอดำรงจิตด้วยธรรมเหล่านั้นแล้วจึงน้อมจิตไปสู่อมตะธาตุด้วยการกำหนดว่านั่นสงบระงับนั่นประณีต นั่นคือธรรมชาติเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งปวง เป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหา เป็นความจางคลายเป็นความดับเป็นนิพพานดังนี้ เธอดำรงอยู่ในวิปัสสนาญาณ มีอากินจัญญายตนะเป็นบาทนั้น ย่อมถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะ ถ้าไม่ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะก็เป็นโอปปาติกะอนาคามีผู้ปรินิพพานในภพนั้น มีการไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา เพราะความสิ้นไปแห่งสังโยชน์มีในเบื้องต่ำห้าประการ และเพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทินั้นๆนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ประกอบการฝึกอยู่กับรูปหุ่นคนที่ทำด้วยหญ้าบ้าง กับรูปหุ่นดินบ้าง สมัยต่อมาเขาก็เป็นนายขมังธนูผู้ยิงไกล ยิงเร็ว ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้